เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ยทำอะไรมา
ไปทำไม แอบแม่ติดแทททูแต่จะไม่บอกว่าแทททูหรอกบอกว่าไปสักมา
เออ
แม่เลยตกใจ
วันนี้อยู่นอกสถานที่นะครับพอดีว่าเรามาที่ตลาดตลาดสุวรรณแล้วทีเนี้ย นางปุ้มครับทุกคน แวะทุกร้าน
ของเยอะมาก
แวะแบบ
นานด้วยนะ
ฮะ
แวะแล้วนานด้วย
แวะนานด้วยเนาะ
เดิน
แล้วเมื่อกี้ผมเห็นร้านอะไรร้านหนึ่งก็เลยคิดว่าอยากจะแกล้งอันนี้เราก็เลยมีไอเดียจะทำอะไรนะ
แอบแม่ติดแทททูแต่จะไม่บอกว่าแทททูหรอกบอกว่าไปสักมา
เออ
แม่เลยตกใจ
มาดูกันว่าถ้าปุ้มเห็นว่าเบสอะมี
รอยสัก
รอยสักที่แขนจะเป็นยังไง
รู้กันรู้กัน
รู้กันรู้กันไปเลือกลายก่อนดีกว่าตะเลิดไหมพี่
เลยอยู่
โอ้โหยาวไปพี่ยาวไป
เล็กๆก็เอาเล็กๆต่อกันก็ได้นะพี่
ได้ไหม
ใช่หน้าอกกับแขนแค่อยู่ในเสื้อ
อ๋อหรือไม่เอาแค่แขนก็ได้พี่เอาแค่แขนมาถึงหัวไหล่ไหนดูลายโอ้โทษครับ โอเคเอาลายนี้นะโอเค กลัวป่ะ ไม่กลัวแม่ด่าไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัว เสร็จแล้วดูดิเดี๋ยวดูดิ
ยัง
เหมือนนะเบสลาย เองคิดว่าไงถ้าแม่เห็นแล้ว
โดน 100%
100% เดินตลาดยังไงให้โดนด่าเราใส่เสื้อไว้ก่อนใส่เสื้อไว้ก่อนเดี๋ยวเห็นโอ้เบสแม่งมา ฮะ ก็ถ่ายรอเธอนะไง ผู้สาวที่แวะทุกร้านเนี่ย
ก็พามาเดินตลาดไม่ใช่เหรอ
เจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน ที่นานๆไปไหนมา
ไปเอากิฟมา
กิฟอะไร
กิฟมีชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่อว่าวิไลลักษณ์สุดสวย
โอ้ยไหนดูกัน แค่เนี้ย
มีชื่อด้วย
แค่เนี้ย ไหนทำหน้าสวยๆดิ บอกให้ทำหน้าสวยๆเธอ จะบอกให้ทำหน้าสวยๆ
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
ถึงบ้านละเจอกันวัยรุ่น
เอาเลยนะ
เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง แม่ทำอะไรอ่ะ
ใส่ยังไงนะ
ไหน
เนี่ย
ลองดูดีกว่า
เดี๋ยวลองใส่ ดูดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไร
ไม่ทำอะไรมา
อะไรทำไม อะไรเออ
ไปแปะทำไมมันจะเปิดเทอมแล้ว
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะเลยหูดับหรือไงแล้วก็โบกเลยมันจะออกไหมเนี่ย
เป็นสัตว์
สักหาอะไรแหน่ไม่ใช่เด็กสักว่าอะไรเนี่ยมันไปเพ้นมาเนี่ย อะไร แล้วไปทำทำไมแล้วมันจะเปิดเทอมแล้วเดี๋ยวมันใส่เสื้อนักเรียนแล้วมัน ก็จะเห็นแขนเนี่ยใส่เสื้อนักเรียน
เป็นสัตว์
สักแม่มึงอะสิสักแม่มึงอะสิ
อะไรแค่เนี้ยนะ
แค่นี้อะไรจะทำไมเป็นไร
มาเฟียญี่ปุ่น
แล้วมันออกไหมเนี่ยเบสอะวันที่16ก็เปิดเทอมแล้วเนี่ย
ออกไหม
รูปหาอะไรเนี่ยสักกระเบืออะไรเนี่ย
ดูไม่ออก ไม่น่าเลือกรูปนี้มาเลย
<laughs>
หมดกัน
รูปอะไรแล้วไปทำทำไมเนี่ย
รูป
เบดไลน์ไม่รู้จักเหรอ
เดี๋ยวเขาก็หาว่าเองสักหรอก
เดดไลน์
เบดไลน์
ลายตุ๊กแก อันนี้ยังลายไม่พอเหรอเนี่ยหน้าเนอมีแต่ตุ่มเนี่ยฮะมีแต่ผดแต่ผื่นเนี่ยดูหลังสินะ
กูเหนื่อยแล้วที่จริงกูเอื้อมละอาบอกตรงกูเอื้อมละอาพวกมึง
แล้วถ้ามีแพ้มีอะไรเพ้ออะไรอะไรของเองเนี่ยฮะสารเนหูสักไม่ใช่เด็กน้อยเป็นยาอ่อนเนี่ยจะดูไม่ออกว่าไหนรอยสักอันไหนรอยเพ้นเนี่ย เล่นอะไรกันเห็นแม่โง่ขนาดนั้นเลย
กะจะแก้เผ็ดสักหน่อย
เออ
จะแกล้งอะไรก็ดู IQ แม่บ้าง
แบบ
อือฮึ
กินข้าวก็เล่นโทรศัพท์อมข้าวเด็กตอนเด็กๆนะ
เออ เออ เออตอนเด็กทำไม
บอกเบสอมข้าวนะ
อืม
ตอนนี้นะโอ้โห
ทำไม
แม่ช้ายิ่งกว่าเบสตอนอมข้าวตอนเด็กๆอีก
อืม
มั่ว
กินอย่างช้า
แม่อมเอง
แม่อมข้าวโอ้โหแม่ไม่เคี้ยวอ่ะ
เองไม่ต้องพูดมาก
คือแบบเบสบอกให้แม่กินให้เสร็จก่อนค่อยเล่นจะทำอะไรก็ทำเลยแม่บอกแบบนี้แหละ
อืม อ่า
แต่ดูแม่กินเสร็จกึ๊บ ยังไม่เคี้ยวเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาละ
อ่า
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือคลิปอะไร
คลิปนี้ตั้งชื่อว่าการแฉ
ไม่ใช่ แกล้งแม่ไม่สำเร็จไงก็เลยจะมาพูดอะไร
ต้องแฉ แกต้องแฉคลิปนี้ต้องแฉเพื่อเป็นการแก้ทาง
แผลอะไร เนี่ยจะแกล้งอะไรแม่อ่ะโอ้ไม่ดู IQ แม่บอกแล้วสภาพ
เขาเรียกตลบหลังแบบไอคิวแบบสูงสูงไงคือแบบต้องตลบหลังคือมันคือแค่ทางผ่านนะเนี่ย
<laughs> อืมอืม
คือคลิปนี้เพื่อการแฉโดยเฉพาะ
จะบอกว่าแป๊กก็ยอมรับไปเถอะ ไม่กล้ารอยสักโอ้
เนี่ยไงแล้วเบ็ดลายอ่ะ
<laughs>
รอยสักหาอะไรเงาวับอยู่สะท้อนไฟเป็นเงาใช่
แบบ
แหมไปแค่นั้นไม่พอสักได้ขนาดนี้แล้วถ้าเองไปเดินแค่นั้นแล้วเองสักได้รูปขนาดนี้นะ
โอ้ โหแม่รู้ไหมว่าแม่หนาขนาดไหน
จะเกเรเหมือนกัน
เออ
ถ้าทุกคนนะไปเดินกับตัวนะจะรู้เลย คือไปตั้งแต่ประมาณทุ่มสองทุ่มอ่ะ
เวอร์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 
คือกลับมา 4 ทุ่ม
เวอร์
จริง
เอาก็ไปนั่งกินข้าวด้วยไงเกี่ยวอะไร
เอ้าไม่โอ้โหกินข้าวไม่นับกินข้าวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแต่ที่มันนานอ่ะที่กินนานอ่ะเพราะว่าแม่ไม่งั้นอ่ะกินข้าวไม่ถึง10
อืม
นาทีหรอก
อะไรเพราะแม่อะไรเพราะแม่อะไร
อืม
เพราะแม่เล่นโทรศัพท์กินแบบ10 นาทีคำละ10 นาที
พูดไปเรื่อย
ทำไมเธอมองออกล่ะ
รอยสักกับรอย paint มันแตกต่างกันเนี่ยดูรอยสักที่แขนเธอสิมันไม่ได้เงาว่าเหมือนของอเดชเห็นไหมมันอันนี้มันเป็นแบบด้านๆ
งั้นคลิปนี้ขอจบด้วยคำว่า แฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แม่
รางรถไฟ
เต่าแม่ล้างรถไฟ แม่ขาสั้น แต่แม่ นั่นแหละ ตามนั้นวัยรุ่นหวานเจี๊ยบโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้เด้อหวานเจี๊ยบ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่
ขอโทษขอโทษ
พูดไปเรื่อย
ไม่มีสาระ
เออ
ไม่ต้องใช้สมองในการดู
เออถอดสมองทิ้งไป
นี่ สาระเลว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เออ
สำหรับคลิปนี้ ไม่ถือว่าแปลกเพราะว่าได้แชร์ไปแล้ว
อ่ะ
ไม่จบสักทีหรอกพอเถอะรำคาญมาก
อ่ะ
ไปกันวัยรุ่นหวานเจี๊ยบ
เออ
ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
เออดิ
ทำไม่ได้ทำไงวะไหนทำดิ
หวานเจี๊ยบ
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
โอ้ยพอแล้ว